รอบนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นครับ คลิปนี้เราพาทุกคนนะฮะมากินร้านคุ้มๆที่ร้านบุฟเฟ่ชื่อดังของที่ซัปโปโรครับ แค่คนละ 7,000 เยนนะครับ มีทั้งเนื้อให้กินนะครับ และที่สำคัญมีซีฟู้ดบุฟเฟ่ขาปูด้วยทุกคน โอ้ตัวเท่าหน้า ใหญ่มาก
ปูมันเล็กๆแค่นี้เองทุกคน ดูดิ โอ
โอ้เครื่อง
้
ที่
ปูหวานมาก
มีเนื้อวากิว A5 ใหญ่มาก ใหญ่เวอร์ดูดิอร่อยมาก
โอ้ไอดีสวยมาก
โอ้โหโลกก็แบบละลายไปเลยอ่ะบ้าไปแล้วอ่ะใครชอบกินขาปูนี่กินไปให้เพลินเลยนะฮะกินให้กล้ามขึ้นกันไปเลยนะทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับคลิปนี้เราพาทุกคนนะฮะมากินร้านคุ้มๆแต่รอบนี้เราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นครับและตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบุฟเฟ่ชื่อดังของที่ซัปโปโรครับบุฟเฟ่ซีฟู้ดนันดะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ร้านนี้นะคะ ใครที่มาซัปโปโรเนี่ยแน่นอนต้องไม่เคยพลาดแน่ๆ แต่ใครที่ไม่เคยมานะคะ ดูคลิปนี้ไว้ยันจบข้อมูลดีแน่นอน
ใช่ save เก็บไว้ได้เลยครับร้านนี้นะมารับรองว่าคุ้มแน่นอนมีทั้งเนื้อให้กินนะครับมีทั้งหมูให้กินและที่สำคัญมีซีฟู้ดบุฟเฟ่ขาปูด้วยทุกคน
ใช่
และราคานะครับแค่คนละ 7,000 เยนนะครับกินได้70 นาทีนะเดี๋ยวไปดูรายอาหารเขากันไป
และลายของเขานะทุกคนมีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเนื้อวัวแล้วก็ทั้งแลมนะคะ สีสันน่าทานมากดูเลยเห็นเพียบไปหมดเลยสามชั้นนี้ต้องโดนถูกใจคนที่ชอบกินมันอย่างเราๆนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่เดินผ่านไปเราเห็นว่าเขามีสายห้อยคอสีแดงๆเนี่ยแอลกอฮอล์ไม่อั้นจ้า
แล้วตรงนี้ก็คือหมูที่เขาจัดมาให้เราอ่ะมันจะเป็นหมูไซส์แบบสเต็กเลยนะทุกคนแบบไม่ใช่แค่แบบเป็นหมูหั่นมาแบบชิ้นเล็กๆนะอันนี้คือแบบเป็นทั้งหมู3ชั้นหมูที่มันเป็นคอหมูย่างแล้วก็เป็นหมูแบบคือเกรดดีหมดเลยแล้วจะมีป้ายเขียนบอกอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเลย
ใช่ ใช่ว่า ใช่เขาจะบอกเลยว่าเขาหมักอะไรบ้างอย่างบางอันนี่ก็เป็นแบบ garlic sauce เป็น barbecue sauce หรือว่าเป็นหมูแบบโล้นๆเหมือน feel เกาหลีอะนะคะทุกคน
และที่สำคัญฮะที่นี่นะนอกจากเนื้อนะจะพรีเมียมมากๆนะทุกคนเขามีเนื้อแกะให้กินด้วยเป็นซี่โครงแกะนะโหแบบชิ้นใหญ่มากโครงแกะใหญ่มากทุกคนไปดูโซนเนื้อกันเดี๋ยวผมอธิบายเนื้อให้ฟัง
อุ้ย โอ้โหคือลายเวอร์มากคือลายแบบลายหินอ่อนแบบเวอร์อะ
ใช่และที่สำคัญคือมาแบบชิ้นใหญ่ๆจุกๆไม่ได้แบบว่าชิ้นเล็กๆเลยนะทุกคนดูดิ
และใครที่ชอบนี่ ลิ้น
ลิ้นก็มีเนื้อก็มีแล้วเนื้อลายหินอ่อนสุดๆไปเลย
มีหลายแบบมากมีหั่นเป็นแบบลูกเต๋าด้วยอ่ะ
เคยมากินครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนอ่ะมันของกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอปัจจุบันเขาเหมือนเขาอัปเกรดขึ้นอ่ะเนื้อมันดูดีขึ้นเยอะมากแล้วก็ไปดูซีฟู้ดแม่พาไปดู
ฝั่งซีฟู้ดนะคะฝั่งซีฟู้ดเนี่ยคือหลากหลายมากเลยนะคะมีทั้งหอยเชลล์หอยนางรมนะคะแล้วก็กุ้งนะคะแล้วก็มีหอยสังด้วยนะคะแล้วปูเนี่ยผลมาหลากหลายรูปแบบมากนะคะเดี๋ยวไปดูปูกันใครที่แบบว่าไม่ทานเนื้อนะบอกกันเลยไม่ทานเนื้อนะทางเลือกอื่นมีเพียบไม่ใช่แบบแค่เนื้อแล้วแบบว่าอุ้ยฉันมากินไม่คุ้มแน่นอนอย่างอื่นเพียบเลยดูดินี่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 เธอดูปูขาปูโอ้ ขาปูแบบใหญ่มากแล้วดูดิเนื้อใสมากๆมั่นใจเลยว่าสดแน่นอนแล้วดูดิมีทั้งปูขนปูทาราบะนะคะปูฮานาซากินะคะปูม้านะคะปูหิมะนะคะแล้วก็ปูทาราบะแบบทุบแล้วทุบแล้วแบบโหครั้งที่แล้วนะเคยมากับเพื่อนนะคะชื่อบาสนะคะชื่อบาสโกเวนโกกินขาปูเป็นกองเลยโซนซูชินะคะก็น่าทานมากๆเลยนี่ มีทั้งอูนิอิกุระนะคะปลาหมึกหอยขาปูกุ้งแซลมอนมากุโร่นะคะน่าทานมากคือซูชิก็มีมากเยอะแยะเลยแล้วก็มีตรงโซนนี้ด้วยนี่อันนี้เป็นโซนเทมปุระผักทอดขาปูทอดผักต่างๆไม่อยากรอแล้วขอตักอันนี้ก่อนได้ไหม สายกินอย่างเราผักไม่เอาค่ะ ตักสักหน่อยได้ป่าวะ เธอมาดูโซนของหวานของเขาของหวานเขาน่าทานมากแล้วจัดดาหน้าเรียงสวยงามมากว่าจะเป็นพุดดิ้งว่าจะเป็นเค้กนะคะว่าจะเป็นโยเกิร์ตนี่คือเยอะแยะมากเลยดูเค้กดิไม่ใช่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะชิ้นใหญ่มากๆสวรรค์ของนิลาเลยเปิดมาปั้งใส่ถ้วยแล้วก็ราดโปะหน้าเลยโปะหน้าข้าวเลยซึ่งนิลาราดไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มีซุปนะคะมีกิมจินะคะแล้วก็มีของที่ทำปรุงสุกนะคะก็จะเป็นเนื้อนะคะแล้วก็หมูนะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะถ้าเราไม่เข้าใจภาษาเขาเนี่ยเขาก็จะมีรูปเนี่ยสัญลักษณ์ให้ดูว่าหมูนะเนื้อนะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็บางอย่างเนี่ยเขาก็มีแปลไทยให้เราอ่านด้วยค่ะกินจริงๆแล้วไปกินจริงๆแล้วไป
เรามาที่โต๊ะแล้วทุกคนเมื่อกี้เราพาทุกคนไปดูไลน์บุฟเฟ่มาใช่ไหมจะบอกว่าความสะดวกของร้านนี้คือมันมีภาษาไทยแบบแทบจะทุกมุมเลยนะแล้วก็ที่ผมชอบมากๆเลยเขาจะมี
ค่ะ
station ซูชิทุกคนใน station ซูชิอ่ะผมตักมาเลยเพราะมันมีโอโทโร่ให้กินทุกคนแล้วก็มีกุ้งหวานไซส์ใหญ่มากๆคือ2อันเนี้ยกินแค่2อย่างเนี้ยก็ได้ไม่ต้องปิ้งก็ได้แล้วนะคุ้มมากๆแล้วก็ยังมีนะครับอิคุระให้ตักได้ไม่อั้นนะแบบเป็นบ่อเลยทุกคนแบบเยอะมากแล้วผมก็เอานี่มาโอ้
ใช่ สุด
ตัวเท่าหน้าใหญ่มากมีไซส์ใหญ่กว่านี้แต่กลัวกินไม่หมด
มาเรียกว่าปู อยากกิน
<laughs> ตอนนี้เนื้อก็คือแบบที่เราเห็นอยู่ในกระทะตอนนี้นะฮะเป็นวากิวจากเมืองฟูราโน่ที่เกาะฮอกไกโดนี่นะครับเป็นวากิว A5 ด้วยนะราคานี้ได้กินเนื้อ A5 ด้วยนะสุดยอดมาก
นี่ของไอซ์นะเนื้อลูกเต๋าคือเนื้อของไอซ์เป็นเนื้อเสียบไม้ใช่ป่ะที่ทุกคนเห็นในคลิปเมื่อกี้แล้วไอซ์ก็แบบรูดออกมานี่มันจะมีความอมชมพูแบบโอ
น่ากิน ถ่ายให้ทุกคน้ดู
จะมีความอมชมพูแบบว่าโอ้ยดูดีมากจิ้มกับเกลือแล้วก็ไอซ์ใส่เกลือผสมพริกไทยมานะ
จิ้มเลยจิ้มเลย จัดครับ
อืม
เป็นไงฮะรสชาติอร่อยปะ
อร่อย ถูกแล้วเลย
อะไรที่ชิ้นใหญ่ๆนะแนะนำเขาจะมีเป็นกรรไกรให้แล้วก็มีเป็นที่แคะปูนะใครที่ชอบกินขาปูนะที่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในร้านบุฟเฟ่ปูที่คุ้มค่ามากๆเพราะมีปูแทบจะทุกชนิดมีปูทาราบะมีปูซูไวมีปูคานิแบบเยอะมากๆเลยทุกคนจิ้มปั๊บปั๊บชิมครับ
อร่อยมาก
เนื้ออร่อยมากอย่างที่บอกฮะมีเนื้อวากิว A5 ที่เป็นจากเมืองฟูรานโน่ไม่ได้มาแบบกักๆนะไม้แผ่นเท่านี้นะทุกคน
แผ่นใหญ่เต็มสูบมาก
ใหญ่มากใหญ่เวอร์ดูดิ ลงกระทะไป โอ้ my god
น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
แล้วเนี่ยใครชอบกินขาปูแบบเนี้ยมีให้กิน ไม่อั้น หากกินได้เลย
ไอ้บอกว่ารอบที่แล้วเรามากับคนชื่อบาร์โกเวนโก
คนชื่อบา
พูนอย่างนี้เลย
กินเยอะอยู่คนเดียวกินเยอะกินแยะแล้วเนี่ย มันหวานสดมากทุกคนนี่ดู เฮ้ย โอ้โหดูเนื้อที่ออกมาใครชอบกินปูแบบนี้นะมาจัดเลยแนะนำว่าแอบพกน้ำจิ้มซีฟู้ดมานะถ้าเกิดคุณเป็นคนติดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
รูดออกมาเป็นเส้นเลย ไม่ต้องแอบค่ะเขามีให้
เอามีให้เหรอ
ใช่
เอาเหรอหรือมีให้แล้วเหรอ
มีพนักงานคนไทยและคนไทยมาร้านนี้เยอะมากๆเพราะว่าอร่อยถูกปากคนไทย
ใช่ รอบๆมีแต่คนไทยนะโอ้โหปูนี้โคตรดีอ่ะเนื้อออกไปหมดแล้วทุกคนทิ้งเปลือกได้เลยแจ่มมากนี่ทุกคน เนื้อ A5 เมื่อกี้
อืม
จากเมืองฟูราโน่ฮะชิ้นเบอเริ่มเทิมจุ่มเกลือหน่อย จัดไป
อร่อยเนาะ
อร่อยมากสดมาก
เนื้ออร่อยทุกแบบ
แล้วมีปูขนแบบนี้นะตัวหนึ่งที่ตลาดนิโจขายนะผมเห็นนะไซส์นี้ก็ต้องมีนะ 5-6 พันเยนนะอันนี้กินได้ไม่อันกินยังไงเนี่ย
ค่ะ เยอะไหมคะ
มันแทงมือไปหมดเลย คน มาดูนะหักมาให้ดูสักขาหนึ่งแล้วกันดูเนื้อเลยทุกคน บ้าแล้วเนื้อใสมากมันจะเป็นปูต้มนะเพราะฉะนั้นมันก็จะกินง่ายนิดนึงนะน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจ้วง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 เลยหรือจะกินกับโชยุกับวาซาบิก็ได้
ใช่
เข้ากันเหมือนกัน
น้ำจิ้มเขามีให้เลือกหลากหลายเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นของจีนของไทยของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีเครื่องเคียงว่าจะเป็นมายองเนสซอสนู่นซอสนี่แล้วก็เกลือพริกไทยเยอะมากๆไปปรุงกันได้เลย
วิธีการตัดนะฮะ ตัดตรงกลางมันอย่างนี้นะทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะปูเราตัดกลางขาแล้วเราแหวกออกเนี่ย
เออ
ปุ๊บเราก็จะได้เนื้อข้างในมันเป็นแบบนี้ แงบนี่ทุกคนใช้มือก็ได้ ปูมันสดไงมันดึงออกได้เนี่ย
เอ้ยแต่มันนึกออกได้แบบของจริงอ่ะ
วับเนื้อปูออกมาอย่างกับปูอัด
ใช่
ชิ้นเบลอเบอร์เทอร์เลยนะฮะกินไป อร่อยมาก สำหรับผมนะแทบไม่ต้องจิ้มเลยร้านนี้เขามีให้เลือกนะจะ70 นาทีก็ได้หรือ90 นาทีก็ได้ราคาไม่เท่ากันแต่ผมแนะนำว่าถ้าไม่อยากจะรีบมากเอา90
ใช่
นาทีก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้มีเวลากินหลายๆเมนูของเขาแล้วก็ตัวแอลกอฮอล์มันจะได้มีเวลาดื่มด่ำหน่อยไม่ใช่ต้องรีบๆกินนะทุกคนแอลกอฮอล์เพิ่มอีก 1,500 เยนนะก็จะสามารถกินได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบียร์ไวน์เหล้าโซดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไฮบอลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขอไม่ได้กินให้ดูแล้วกันนะแต่ว่าเล่าให้ฟังเอาแล้วกันนะฮะเพราะตอนนี้ของกินที่อยู่ตรงหน้าคือแบบ
เล่าให้ฟัง ไม่ของเราอ่ะมัวแต่ไปถ่ายให้คนดูด้านหน้าตอนนี้เหลือ20 นาทีเวลาพวกเราจะหมดไม่ใช่อะไร
นี่เนื้อแกะฮะ
อร่อยมาก
แล้วแกะอร่อยมากมาต่อที่กุ้งหวานซูชิจัดหน่อยดูสิว่า
พ่อไม่ไปเอา
ซูชิอร่อยไหม
ข้าวเยอะไปไหม
โอนิกิริโอนิกิริเขามีคุณป้าคนหนึ่งอยู่ในเคาน์เตอร์บาร์เขาจะเป็นคนปั้นคนเดียวแต่ละ station จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปมีคนปิ้งคนทอดคนปั้นซูชิอะไรอย่างเงี้ยแล้ว station ปั้นซูชิคุณป้าก็ปั้นดีมากปั้นแบบปั้นมาไซส์กำลังดีดูดิเนื้อโอโทโร่
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก โอโทโร่ก็แบบละลายไปเลยอ่ะบ้าไปแล้วอ่ะขาปูต่อทุกคนตัดไปไม่กินอะไรอยู่
ให้กินเนื้อของแม่ไปเรื่อยเลยพ่อเนื้อเราก็แบบ
กินวนไปฮะ
วนไปพ่อชอบหลายคนเป็นอยู่แล้วฉันชอบอะไรเธอก็จะมุ่งกินในอย่างนั้น
เออเลย โคตรเพลิน
นี่เธอดูเนื้อของฉันดิเนื้อของฉันมันแบบจดติ่งๆอ่ะ
นี่ตัดปูใครชอบกินขาปูนี่กินไปให้เพลินเลยนะฮะกินให้กล้ามขึ้นกันไปเลยนะทุกคนมันแบบไม่อั้นไง
นี่แล้วพอตัดบอกอุ้ยแมงของไอ้สวยมากแมงเร็ว
แป๊บนึง มือเลอะมาก ปกติผมจะช่วยถ่ายเปิดแต่ว่ามือผมเลอะมาก
โอ้ไอ้ที่สวยมาก
แล้วใครที่เป็นคนชอบกินพวกลิ้นวัวเหมือนผมนะนี่มีลิ้นวัวด้วยไม่มาแบบกักๆเล็กๆนะมาแบบหนาๆนุ่มๆเลยกินไปให้จุกๆเลยทุกคนแนะนำว่าให้กินบุฟเฟ่ก่อนแล้วก็ค่อยกินแอลกอฮอล์นะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันอิ่มไว้
อย่างนั้นอิ่มนะเนี่ย
พ่อ
ยังไม่กล้ากินเลยเพราะว่ากลัวกินไม่ไหว
ของแม่ให้พ่อชิ้นสวยๆเลย
แต่ยกเว้นว่าคุณเป็นคนกินเก่งนะก็แล้วแต่เลยโดยเฉพาะเนี่ย คนตัดต่อของผมอะนั่งกินอยู่ฝั่งตรงข้ามอะไม่พูดไม่จา กินกันโอ้โหเพลินเลยแล้วก็ไม่ตักมาเผื่อเลยเว้ย
หอมอ่ะ ใครมาหอมๆอ่ะกลับบ้านไปหุ่นเท่าเราหมดอยู่3 เดือนอ่ะ
ใช่มีใครอยากมาออกทัวร์กับ iBank Diary ก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะคุณอยากขุนให้ตัวเองเป็นหมูเมื่อไหร่ติดต่อพวกเราได้เลย ที่ช่องทางตรงนี้ฮะ <laughs> อร่อยมากเนื้อแบบ เนื้อชิ้นใหญ่นุ่มๆ
ชิมเทมปุระนะคะเมื่อกี้ที่เราตักมานะอร่อยมากน้ำโคตรดี ของไอ้ เนื้อเมื่อกี้โอ้โหเห็นไหมเนี่ยสีสวยมากคือใครรักเนื้อนะมาเลยผมพูดได้ในปากเลยครับว่ารักเนื้อ ปกติไม่กินเนื้อ
ไม่แต่หมูก็โหดนะลายหมูโหดมากนะลายหมูสวย
แล้วหมูโหดสามชั้นเอยหมูหมักเอยหมูชิ้นหมูสไลด์เอย แต่การตาปูค่ะปูใหญ่ๆ
ใจนี้เป็นก้ามปูทาราบะนะทุกคนมีโชว์เดินแบบเป็นๆอยู่ในตู้ด้วยนะ
ใช่ใช่คือกินไปพะวงไปอ่ะเพราะไฟดีมากไฟเลิศมาก
ไม่ต้องกลัวไฟเบา
ไม่ต้องกลัวพี่จำไฟหน่อย ให้แบบเลิศเอาอยู่เนื้อชิ้นเบ้อเร่อชิ้นหนาแค่ไหนไฟถึง
ปูขนาดเท่านี้เองอะ <laughs> อย่างกับเทียนพรรษา
นี่ ปูมันเล็กๆแค่นี้เองทุกคนดูดิ อุ้ยขอกินโชยุได้ไหม
ได้สิ
โอ้ในนี้นะคะตรงโซนอาหารที่ถ่ายให้ดูอาจจะมืดนิดหน่อยอย่าว่ากันถือว่าเราทำดีสุดแล้วกินค่ะ
พี่
ปูหวานมาก แรกบอกแบงค์ว่าไอ้ไม่อยากกินปูอ่ะไอ้ไม่อยากกินปูไอ้อ่ะอยากกินเนื้อปูดีค่ะ ก็คือบางท่านมาไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจากปูแล้วเขาก็จะมีถุงมือให้ด้วยนะถุงมือเอาไว้แกะปูเอาไว้พลิกปูมีถุงมือด้วยไม่ต้องกลัวมือเจ็บไม่ต้องกลัวมือพัง
ใช่ ใช่มีที่หนีบแบบเปิดอย่างนี้กับสองด้านกับแบบกรรไกรอย่างเงี้ย
ใครที่ดูคลิปนี้นะคะคลิปกินร้านนี้นะใครเคยมาทานนะคะแนะนำหน่อยว่ามีรูปถ่ายเนี่ยเอารูปถ่ายเนี่ยแปะใต้โพสต์มาอวดพวกเราหน่อยนะคะส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้มานะคะแท็กเพื่อนมาดูด้วยนะว่าฉันต้องตามมากินร้านนี้
และที่สำคัญนะฮะใครมาซัปโปโรหรือว่าฮอกไกโดนะฮะมีร้านเด็ดๆร้านอื่นนะครับคอมเมนต์มาบอกแนะนำพวกเราด้วยนะฮะ
ร้านนี้นะคะทุกคนอยู่ตรงตึกไซเบอร์ซิตี้นะคะอยู่ชั้น B2 นะใครที่ตามพวกเราไอแบงค์มานะคะก็มากินกันได้เลยนะคะอยู่โซนอะไรนะพ่อแบงค์
อยู่โซนใกล้ๆกับที่พวกเราพักรอบนี้ด้วยนะฮะใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะไปดูคลิปซัปโปโรของพวกเราด้วยนะฮะเราพักแถวย่านซูซูกิโนะนะสามารถเดินมาตรงนี้ได้เลยครับ
นี่นะคะพวกเราขอตัวลาไปกินก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเนี่ยเหลืออีก15 นาทีมันไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจริงๆเพราะว่ามัวแต่คุยกินไม่ทัน
โอเคไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย